Motor Expo คุณขวัญชัย ปภัสร์พงษ์
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้บริหารบริษัทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ท่านสื่อมวลชน และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แนวคิดของการจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ในปีนี้ เกิดจากการที่เราเล็งเห็นว่าผู้ผลิตยานยนต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้สร้างสรรค์นวัตกรรม หรือเทคโนโลยีใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบการทำงานส่วนต่างๆให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ด้วยเหตุนี้นวัตกรรมจึงเปรียบเสมือนจิตวิญญาณของยานยนต์ที่จะขาดเสียไม่ได้ ยานยนต์ในยุคปัจจุบัน ประกอบด้วยนวัตกรรมมากมายในทุกระบบการทำงาน ที่โดดเด่นได้แก่นวัตกรรมทางด้านพลังงาน ซึ่งคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ใช้ทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิล และก็เป็นทางเลือกที่อาจจะยั่งยืนสำหรับอนาคต ก็มีทั้งพลังงานไฟฟ้าที่ลดการปล่อยมลพิษ และก็ e-fuels น้ำมันเชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน นอกจากนั้นแล้วยังมีพลังงานไฮโดรเจน รวมถึงพลังลม พลังน้ำ พลังแสงอาทิตย์ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบการขับขี่อัตโนมัติ ระบบนำทางอัจฉริยะ ระบบตรวจจับอุปสรรคป้องกันการชน ที่ทำงานผ่านนวัตกรรมการเชื่อมต่อสื่อสาร ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและปลอดภัย เราเชื่อมั่นครับว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมอันเปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณของยานยนต์ จะผลักดันให้ยานยนต์ในอนาคต มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ดังนั้นเราจึงจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 นี้ขึ้น ภายใต้แนวคิด จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต หรือ Innovative Spirit Futuristic Vehicles ขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับกล่าวเปิดงานในวันนี้อย่างเป็นทางการนะครับ And I would like to proceed further to the key remarks for this grand opening ceremony. And now please join me in welcoming the Minister of Industry. ขอเรียนเชิญท่านเอกนัฏพร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขึ้นบนเวที ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
เรียน ท่านณัฐพลรังสิตพล ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านขวัญชัย ปภัสร์พงษ์ ประธานกรรมการบริษัทสื่อสากลจำกัด และประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ท่านอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี ประธานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านผู้ประกอบการรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมต้องขอกราบขอบคุณ ท่านผู้จัดนะครับ ที่ ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานเปิดงาน Thailand International Motor Expo ประจำปี 2024 ซึ่งถือเป็นการจัดงานครั้งที่ 41 เป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เด็ก ไม่คิดเลยว่า เด็กคนหนึ่งที่มาดูรถ ดูงาน Motor Expo เนี่ยในวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็มาใน จังหวะเวลาที่อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย ย่างก้าวเข้าสู่ช่วงจังหวะเวลาที่ท้าทายมาก เราพยายามที่จะตอบโจทย์ผลิตสินค้า ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็ ประสบกับความท้าทายต้องตอบโจทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อม ควบคู่กันไปด้วย ผมเข้าใจดีครับว่าในจังหวะเวลานี้ ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นฟูจากผลกระทบ ทางเศรษฐกิจตั้งแต่โควิด แต่ผม ต้องขอขอบคุณชมเชย แล้วก็ให้กำลังใจทั้งทีมผู้จัดรวมไปถึงผู้ผลิตรถยนต์ทุกค่าย ที่ มีพลังมีกำลัง ใช้ แนวความคิดจินตนาการนวัตกรรมในการผลิตสินค้า อย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อที่จะตอบโจทย์ใหม่ ของผู้บริโภคและก็ของโลกทั้งเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม ได้ มีวิวัฒนาการใหม่ๆ อย่างก้าวกระโดดในเรื่องของการใช้ พลังงานไฟฟ้า เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนรถยนต์ มีการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาป ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รวมไปถึงแนวความคิดที่จะพัฒนาเชื้อเพลิงใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน หรือการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเพื่อตอบโจทย์ความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในความร่วมมือนี้ ผมดีใจมากในช่วงเวลา 2 เดือนที่ผ่านมาที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับค่ายรถยนต์ทุกค่ายจากทุกประเทศ วันนี้เองเรากำลังต้อนรับผู้ผลิตค่ายรถยนต์ใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันผมก็ยังเห็นกำลังความตั้งใจของผู้ผลิตรถยนต์ค่ายเดิมๆ ที่ก็ยังไม่หยุดหย่อนในการที่จะพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค ที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ใช่เรื่องแค่การผลิตสินค้าเพื่อให้คนไทยใช้เท่านั้น แต่ผลิตสินค้าที่คนไทยช่วยกันทำช่วยกันผลิตด้วย ผมยินดีมากที่ได้เห็นค่ายรถยนต์ใหม่ๆหลายค่าย นอกจากนำสินค้าใหม่ๆมาขายให้กับคนไทยแล้ว ยังมาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย อุดหนุนซื้อชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทย แต่ในขณะเดียวกันผู้ผลิตเดิมที่ผมได้มีโอกาสพูดคุย ก็ยังยืนยันว่าจะลงทุนกับการรักษาฐานการผลิต และรวมไปถึงการพัฒนาลายการผลิตใหม่ๆ ล่าสุดที่ผมได้คุยเนี่ยจะมีมูลค่าเงินลงทุนแสนกว่าล้านนะครับที่จะเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะอัปเกรดพัฒนาลายการผลิตเดิม รักษาฐานการผลิตในประเทศไทยเอาไว้ ถือเป็นข่าวดีทั้งหมด โดยเฉพาะกับ Motor Expo ในครั้งที่ 41 นี้ มีแบรนด์ใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ รถยนต์ 42 แบรนด์ จักรยานยนต์ 22 แบรนด์ มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าในช่วงเวลาที่ท้าทาย ผู้ประกอบการค่ายรถยนต์ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ใช้การวิจัยใช้นวัตกรรม เพื่อที่จะตอบโจทย์ความท้าทายที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้มีเกียรติครับ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญในช่วงจังหวะเวลาที่สำคัญ ผมกราบขอบคุณผู้จัดงานแล้วก็ค่ายรถยนต์ทุกคนที่ให้ความสำคัญกับงานนี้ แล้วก็ตามชื่องานครับ ได้เดินหน้ารักษากำลัง รักษากำลังใจ ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตสินค้าใหม่ๆ เพื่ออนาคต บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 หรือ Thailand International Motor Expo 2024 ณ บัดนี้ และเชื่อมั่นว่าทุกภาคส่วนในที่นี้จะเป็นกำลังสำคัญของการขับเคลื่อนยานยนต์แห่งอนาคต ที่ให้ความสำคัญกับความสมดุลทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งต่อจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมยานยนต์ล้ำอนาคตเพื่อสังคม เพื่อสิ่งแวดล้อมและประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ
Thank you very much, Your Excellency, the Minister of Industry of Thailand, Your Excellency Ekanat. That's a big group of photo opportunity that marks another milestone for the history of Thai automotive industry as the 41st Motor Expo 2014 declared officially open, and the expo will be commencing from today onwards, and that will last for another 13 days until the 10th of December. Every single year, Motor Expo has become increasingly successful, increasingly exciting, and increasingly enthusiastic. And this year, likewise, it will level up another level of the Motor Expo further into the 5th century. And now I think the army of camera people and video camera people is ready to capture a wonderful moment. Therefore, please smile. Well, there are several cameras apart from professional camera people, and also we have the professionals who take the pictures as well. Big round of applause for everyone on the stage. And now the 41st Motor Expo declared officially open. And from now on, another 13 days will be, of course, another impulse for the Thai automotive industry. Despite a lot of challenges surrounding automotive industry here in Thailand, this will be another surge for the Thai industry as we will display technology, innovation, and the strength of our industry all together. 13 วันครับนับจากนี้จะถือเป็นการกระตุ้นชีพจรอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในปีนี้ ซึ่งถือว่าพบกับความท้าทายมาตลอดปีเลยนะครับ